สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส้มโอ Digital Art นะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะที่ยัง แวะมาทักทายแล้วก็สอบถามข้อมูลกันอยู่นะคะ วันนี้นะคะส้มจะมา สอนวาด รูปหัวใจนะคะในโปรแกรม illustrator กันแบบง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ รูปหัวใจประมาณนี้เลย ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะส้มก็จะมาสอนวิธีการออกแบบ ง่ายๆกันเนื่องในวันวาเลนไทน์สำหรับเดือนกุมภานะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ หน้าต่างของโปรแกรม Adobe Illustrator นะคะ ก่อนอื่นเราก็ไปที่ ไฟล์นะคะ แล้วก็เลือก New ส้มจะตั้งค่างานเป็น 2004 คูณ 2004 พิกเซลนะคะ เป็น CMYK นะคะ แล้วก็ PPI อยู่ที่ 300 นะคะ แล้วก็กด Create ปึ๊บ โอเคค่ะ อันนี้จะเป็นวิธีการออกแบบ ง่ายๆเลยนะคะ ก็มาที่ตรงนี้นะคะ Paint Brush เราจะวาดเป็นรูปหัวใจกันนะคะ อันนี้คือส้มจะใช้ เมาส์ วาดเลยนะคะ ก็ลากไปเลยค่ะ เป็นแบบ Freehand ให้เส้นมาบรรจบกันนะคะ ลากไปเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องแบบให้มันเท่ากันเนาะ บางคนอาจจะวาดสวยกว่า แต่นี่คือส้มจะแบบ เอาแบบไวๆนะคะ อันนี้คือเป็น Paint Brush นะคะ ต่อไป จะเป็น Pen Tool นะคะ เราใช้ได้หลายอย่างค่ะ ถ้าเป็น Pen Tool เนี่ยก็เดี๋ยวส้มจะขยายให้นะคะ ถ้าเป็น Pen Tool เราก็กด คลิกหนึ่งครั้ง นะคะ แล้วก็ ลากตรงกดค้างไว้นะคะ ทำให้มันเป็นเส้นโค้งๆหน่อย ปึ๊บ กดมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ กดเส้นตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้มันจบกันปึ๊บ เสร็จแล้วเลือกตรงนี้นะคะ ให้เป็น Fill แล้วเราก็จะทำการ Copy นะคะ กด แล้วก็ที่ปุ่มแป้นพิมพ์ของเรานะคะ เป็นปุ่มเขาเรียกว่า Home หรือ Alternate นะคะ ลากมา คลิกขวา นะคะ แล้วก็ transform reflect ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะกลับด้านนะคะ กดโอเค ทีนี้เราก็ เอาทั้งสองตัวเนี้ยค่ะ มาประกบกัน ให้เป็นรูปหัวใจนะคะ เดี๋ยวขยายแป๊บ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็คลุมนะคะ ไปที่ Pathfinder นะคะ คลิกตรงนี้นะคะ ปึ๊บ ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ก็จะได้รูปหัวใจเหมือนกันนะคะ แล้วนะคะ แล้วรูปหัวใจของส้มเนี่ยก็คืออาจจะยังไม่สวยเนาะ <laughs> เพื่อนๆก็ไปวาดกันเองนะคะ อาจจะร่างในกระดาษก่อน แล้วก็ใช้โทรศัพท์เนี่ยถ่ายเข้ามา แล้วก็เหมือนเราเอามาขึ้นตรงที่โปรแกรมได้เลยนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ เราจะทำ pattern ให้กับรูปหัวใจง่ายๆนะคะ ให้เพื่อนๆไปที่โปรแกรมนะคะ แล้วก็เข้าเว็บ pinterest.com นะคะ เสร็จแล้วให้หาคำว่าตรง Search นะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ให้หาคำว่า pink background ขึ้นมาหรือเปล่า pink background นี่นะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นสีหวานๆ ให้เพื่อนๆเลือกเอานะคะ ว่าชอบลายไหนสไตล์ไหน สมมติว่าเอาเป็น เดี๋ยวส้มจะเลือก อันนี้นะคะ ส้มก็แค่ทำการลาก แล้วก็เอามาไว้ตรงที่โปรแกรมได้เลย ปึ๊บ เดี๋ยวกลับไปอีกทีนึง ขอเลือกสัก 2-3 สีนะคะ ไป วาเลนไทน์เนาะ ขอแบบหวานๆ อันนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ลากเลย ปึ๊บ สีฟ้าด้วย โอเค พอแค่นี้ก่อนนะคะ ทีนี้วิธีการทำรูปหัวใจให้เป็นแพทเทิร์นนะคะ ที่เราวาดอยู่ เอาตัวนี้ก่อนละกันนะคะ ตอนนี้ส้มจะทำการขยายนิดนึง กดชิปนะคะ ให้มันตัวใหญ่ขึ้น เสร็จแล้วเอา background ที่เป็นสีแบบนี้นะคะ ลากมา กดชิปก็ได้นะคะ เพื่อไม่ให้รูปมันแตก ทีนี้ตัว background สีตรงนี้ค่ะ จะต้องอยู่ด้านหลัง เราทำการคลิก แล้วก็คลิกขวา นะคะ Arrange send to back ก็คือส่งไปที่ข้างหลังนะคะ แล้วให้รูปหัวใจเนี่ยอยู่ข้างบน เสร็จแล้วใช้เมาส์คลิกไปทั้งสองเลยนะคะปึ๊บ คลิกขวาอีกครั้งหนึ่ง กด make clipping mask ปึ๊บ นี่เราก็จะได้รูปหัวใจแบบนี้นะคะเดี๋ยวลองทำถูก เอาตัวนี้บ้าง ลากมาเลยค่ะ คลิกขวา Arrange send to back นะคะ ส่งไปที่ข้างหลัง รูปหัวใจ คลุมนะคะ แล้วก็กดคลิกขวา make clipping mask นี่กด shift นะคะ เดี๋ยวจะทำการขยายหัวใจ นี่เห็นไหม อันนี้อีกรูปหนึ่งนะคะ อันนี้หัวใจดูแบบ ตลกมาก <laughs> โอเคค่ะ คลิกขวา Arrange send to back เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็คลุมทั้งหมด คลิกขวาแล้วก็ make clipping mask อันนี้ส้มขอลบนะคะปึ๊บ เราก็จะได้รูปหัวใจที่มีแพทเทิร์นลายน่ารักน่ารัก สามารถส่งขายสต็อกได้นะคะ แต่ว่ารูปที่เพื่อนๆเอามาจาก Pinterest เนี่ยต้องดูอีกทีนึงว่าเราสามารถเอา background ของเขามาทำขายได้หรือเปล่า อันนี้แค่เป็นตัวอย่างในการออกแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ